หน้าด่านเมืองเอกแคว้นไทยสำคัญยิ่งใหญ่ควรได้กล่าวขาน ชาติเรา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวกำแพงเพชรบ้านเราทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชร FM 97.75 เมกะเฮิรตซ์ผมดิเรก ยโคชรัตน์ดำเนินรายการนะครับรายการนี้อำนวยการผลิตโดยนายสมนึก สวิชาผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชรครับติดตามกันเป็นประจำช่วงเช้าแบบนี้ครับ 5:30 จนถึง 6 โมงเช้าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับส่วนวันเสาร์รายการข่าว 6 โมงเช้านี่ก็จะเป็นของอปมช.คุยข่าวนะครับและวันอาทิตย์นะฮะวันเสาร์เป็นอปมช.วันอาทิตย์ที่เป็นชมรมหอกระจายข่าวกำแพงเพชรครับมาติดตามรายการข่าวสารต่างๆผ่านรายการทางสวท.กำแพงเพชรได้นะครับข่าวกำแพงเพชรบ้านเราก็ 5:30 ถึง 6 โมงเช้านะฮะครึ่งชั่วโมงด้วยกันติดตามข้อมูลนั้นก็น่าจะอัดแน่นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะติดตามข้อมูลที่น่าสนใจก็ผ่านรายการของเราได้นะครับ เรื่องของ น้ำท่าหน่อยนะครับเรื่องของน้ำ การบริหารจัดการน้ำโดยสำนักงานชลประทานที่4นะครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะฮะ ช่วงระยะนี้นะครับทางสำนักงานชลประทานที่4ก็บอกว่าน้ำในเขื่อนภูมิพลเนี่ยมีปริมาณน้อยนะครับน้อยจริงๆ ประมาณสัก อยู่ที่ประมาณสัก 37% นะประมาณสัก 37% ได้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้รับทราบสถานการณ์นะน้ำมีเหลือน้อยมากนะครับ 17% เนี่ยนะไอ้ 37% เนี่ยนะน้ำที่จะใช้ได้ก็ประมาณสัก 13% เท่านั้นนะครับ ฝนไม่มีตกเข้ามาเท่าไหร่นะตอนนี้ช่วงระยะนี้ไม่มีฝนไม่มีน้ำเข้าในอ่างใน เขื่อนภูมิพลเลยนะครับแต่บ้านเราเอง ก็ต้องใช้น้ำที่จะอุปโภคบริโภคใครที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของชลประทานเนี่ยนะก็ใช้น้ำจากแม่น้ำปิงบ้างนะครับใช้ทำประปาเนี่ยนะช่วงระยะนี้ก็ยังพอมีน้ำอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามน้ำเพื่อการเกษตรเขาไม่ได้มีปล่อยนะครับไม่ได้ปล่อยน้ำผ่าน ชลประทานต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ทำนาไม่มีนะวันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับทุกท่านครับแต่เขาก็จะปล่อยน้ำที่จะสำหรับพืชที่เป็นผลไม้เป็นอะไรที่เป็นการเกษตรยืนต้นนะ ที่เป็นต้น แล้วมันต้อง รอบปีออกดอกออกผลอะไรเงี้ยนะมะม่วงมะนาวอะไรพวกนี้นะที่มันจำเป็นต้องใช้น้ำเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้ กลุ่มเกษตรกรเหล่านี้นะครับที่เป็นพืชผลไม้ผลยืนต้นเนี่ยนะฮะเพราะมันต้องใช้เวลาหลายปีในการที่จะได้ผลผลิตนะครับถ้ามันตายหรือเสียหายไปมันก็สร้างความเสียหายอยู่พอสมควรนะครับเขาก็ปล่อยน้ำไปให้บางส่วนนะครับในพื้นที่ที่ปลูกมะนาวปลูกพืชที่เป็นผลไม้อะไรพวกนี้นะครับพืชยืนต้นอะไรเงี้ยนะฮะในเขตพื้นที่โดยเฉพาะทางคลองขลุงเนี่ยก็จำนวนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับพวกมะนาวมะละกออะไรพวกนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานชลประทานที่4ก็บอกว่าถ้าหากพี่น้องประชาชนสงสัยหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดน้ำปล่อยน้ำบริการน้ำนะครับในพื้นที่ของท่านนะครับถ้าใครอยู่ที่ วังบัวนะครับคลองวังบัวก็โทรสอบถามที่ 055-773-634 นะครับ 055-773-634 นะครับ วังยางหนองขวัญครับ 055-865-358 055-865-358 นะครับ ท่อทองแดง 055-711-553 ครับ 755-153 ชลประทานนะครับชลประทานกำแพงเพชรครับ 055-711-440 นะครับ 055-711-440 ครับ ส่วนสำนักงานชลประทานที่4นะครับ 055-710-047-8 นะครับโทรสอบถามเรื่องของสถานการณ์น้ำได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของน้ำปริมาณน้ำสถานการณ์น้ำนะครับให้ทุกท่านได้ ติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับใครที่อยู่ในพื้นที่บริการตรงไหนก็ขอให้ติดตาม การบริหารจัดการน้ำอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับขอบคุณทางสำนักงานชลประทานที่4ครับส่งข้อมูลมาให้เราช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดนะครับได้เท่านี้ครับข่าวกำแพงเพชรบ้านเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมดิเรก ยโคชรัตน์ลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ
น้ำประเทืองเมืองกำแพงเพชรของเรานี้ เป็นเมืองดีควรที่ภูมิใจ อดีตการหน้าด่านเมืองเอกแคว้นไทยสำคัญยิ่งใหญ่ควรได้กล่าวขาน